เสียงมาทางนี้นะครับ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย มึงแน่จริงมึงออกมา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ อย่ามาแค่เสียงนะครับ ผมไม่ชอบ ถ้าแน่จริงเอามาประชันกันเลยดีกว่า ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย อย่ามาแค่เสียงนะครับผม เฮ้ยแสง เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ยนู่นไงทุกคน มันลอยเฮ้ย ลอยข้างบนด้วยข้างล่างด้วย เฮ้ย แสง มันลอยข้างบนด้วยข้างล่างด้วยนะครับ ทุกคนเห็นปะ ไปไหนวะ หายไปไหนวะแสง เฮ้ยนู่นไงทุกคน มันลอยขึ้นข้างบนว่ะ แสงทุกคน ก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคน แล้วก็สวัสดีลุงป้านาอาด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank นะครับทุกคน คืนนี้ผมจะมาพิสูจน์บริเวณไร่ร้างนะทุกคน มันเป็นไร่ร้าง เมื่อก่อนเนี่ยไร่ตรงเนี้ยมันเคยมีบ้านนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยเคยเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวไว้บริเวณนี้นะทุกคน แล้วทีเนี้ยวันหนึ่งนะครับ เหมือนว่าเจ้าของไร่เนี่ยเขาเจอแสงแดงๆ แล้วก็เช้ามาเนี่ย พวกวัวเขาเนี่ยทุกคน มันล้มป่วย แล้วก็ล้มตายนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร แต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเห็นแสงแดงๆนะ ผมไม่รู้ว่าภาษาเขาเนี่ยทางภาษากะเหรี่ยงเนี่ยแสงแดงๆเนี่ยเขาเขาก็บอกว่าเห็นเป็นแสงแดงๆ ผมคิดว่าในการที่เขาเจอแสงแดงๆ หรือว่าเห็นแสงแดงๆเนี่ย ผมว่าเป็นไปได้ก็คืออาจจะเป็นพวก ภูตผีปีศาจไม่ก็เป็นกระสือนะทุกคน ถ้ายังไงคืนนี้เนี่ย ผมเองก็อยากจะรู้นะครับ และเขาบอกว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนี่ย เขายังเจออยู่นะครับ ช่วงประมาณดึกๆนะทุกคน ถ้ายังไงเนี่ยคืนนี้ผมเองเนี่ยมาคนเดียวนะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มยี่สิบกว่านะครับ ผมเองก็อยากจะมาพิสูจน์ว่า ยังจะเจอแสงสีแดงแบบที่เขาเจอกันหรือเปล่าแล้วก็ตรงสถานที่ข้างหลังที่ผมเล่าเนี่ย มันเคยเป็นคอกแพะแล้วก็มันเคยเป็นบ้านนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาทำเป็น คอกวัวแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยวัวก็เคยล้มตายเขาบอกว่าล้มตายเนี่ยเขาเจอแสงสีแดงนะทุกวันนี้เขาก็เลยปลูกเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรต้นขนุนพวกผลไม้นะ ทุกคนเดี๋ยวถ้ายังไงคืนนี้ผมจะลองไปพิสูจน์หรือว่าไปเดินหาแสงสีแดงนะ อยากจะรู้ว่าแสงสีแดงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับไปทุกคนถ้าไม่เสียเวลาเนี่ยถ้าใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทุกการแชร์ทุกการไลค์ของพี่ๆลุงป้าน้าอาเนี่ยทำให้ผมมีกำลังใจในการที่จะทำคลิปหรือว่าทำ YouTube ต่อนะทุกคนถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปกันเลยดีกว่าทุกคนครับบริเวณที่ผมบอกเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าผมนะครับอยู่ข้างล่างนู้นเลยนะครับ ที่เจ้าของ ที่เขาบอกว่าเขาเคยเจอแสงสีแดงๆนะครับก่อนที่วัวเขาจะล้มตายหรือว่าแพะที่เขาเลี้ยงเนี่ยล้มตายนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย เขาไม่ได้เอามาเลี้ยงที่นี่แล้วนะครับเขาย้ายที่เลี้ยงแล้วนะทุกคน ที่เขาบอกว่าเขาเจอแสงสีแดงๆนะครับ ผมเองก็อยากจะรู้ว่ามันคือแสงอะไรนะครับ ผมก็เลยต้องมานะทุกคน เขาบอกว่ามันต้องเดินมาทางนี้นะครับ นี่หรือเปล่าวะ โอ้ทุกคน มันเป็นอะไรวะ มันเป็นคล้ายๆบ้านเก่าๆเลย มาก่อนนะครับ เดี๋ยวทุกคนมันต้องข้ามน้ำนะตอนนี้ ขออนุญาตข้ามน้ำก่อนนะครับ อุ๊ย นี่ทุกคน นี่นะครับบริเวณแถวนี้ ที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยสร้างเป็นบ้านแล้วก็เขาเคยเอาพวกวัว พวกแพะเนี่ยมาเลี้ยงนะครับ ทุกวันเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ ทุกวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอามาเลี้ยงแล้วนะครับ เขาก็เลยปล่อย รกร้างนะทุกคน นี่ดูดิ มันก็เลยเขาก็เลยปลูกเป็นพวก มะพร้าวพวกอะไรนะครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะ กลางคืนเนี่ยนานๆจะมีรถเนี่ยสัญจรไปมานะทุกคน เพราะว่ามันเป็นไร่ มันเป็นที่ไร่ที่ที่ของเขานะครับ นี่ คุณเห็นปะ กว้างมากเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น คอก มาก่อนนะครับ นี่ เขากั้นไว้ทำไมก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็คือแบบมันกว้างมาก นี่นะครับ เมื่อก่อนมันเคยเป็นคอกแพะแล้วก็คอกวัวนะ เขาบอกว่ามีบางวันเนี่ย คนผ่านไปผ่านมากลางคืนเนี่ย เขายังเจอแสงเนี่ย ลอยอยู่บริเวณนี้นะครับ คือมันมันกว้างจริงทุกคน ผมเข้ามาคนเดียวแล้วคือ ผมเนี่ยขนลุกมากเลย ขนลุกจริงทุกคน เหมือนคล้ายๆผมได้ยินเสียง คน เฮ้ย อะไรหล่นลงมาวะ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรหล่นลงมานะครับ มันเงียบมากทุกคน เฮ้ย เสียงอะไรวะ เหมือนผมจะได้ยินเสียงคนคุยกันเลยนะครับ มาทางด้านนี้ทุกคน เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะทุกคน เหมือนผมจะได้ยินเสียง คนคุยกันรอบๆเลยนะครับ เหมือนแบบว่า ปกตินะไล่ปกตินะครับ ไม่เห็นมีอะไรที่แบบแปลกตาหรือว่าน่ากลัวอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองเดินดูทั่วๆก่อนนะทุกคนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรหล่นมาจาก เฮ้ย เสียงรอบๆเลยว่ะ ทางมาทางนี้ เสียงดังมาทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย นั่น มะพร้าวแม่งหล่นมาเนอะ ไอ้ตรงนู้นมันเป็นคอกคอกแพะเฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ เสียงมันดังหลายรอบมากทุกคนใกล้ๆผมเองอะ แล้วก็หมาหอนด้วยตอนนี้ ดังรอบๆเลยนะครับ นั่น เสียงเหมือนคนเปิดหม้อข้าวด้วย เฮ้ย อะไรวะ มะพร้าวหล่นนี่วะ ตกใจหมดเลย มาคนเดียวนี่ผมพกของดีมาตลอดนะทุกคน ไม่ต้องห่วงนะครับ เฮ้ย ใครอะ เสียงใครเดินครับ เสียงใครเดินครับผม เฮ้ย สวัสดีครับ เสียงเหมือนคนเดินเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะเดินไปสำรวจ บริเวณรอบๆนะทุกคน เฮ้ย อะไรวะหลายรอบแล้ว เสียงอะไรวะ สวัสดีครับ มันดังหลายรอบมาก กิ่งมะพร้าวหล่นปะวะ เนี่ยมันต้นขนุน เสียงแม่งรอบๆเลย นั่น ทุกคนครับเดี๋ยวลองสับนั่น ดังมาทางด้านดังเนี่ยใกล้ผมเลยอะ แต่ผมไม่รู้ว่าตรงไหนแค่นั้นเอง รอบๆผมเลยอะ เฮ้ย ดังมาทางนี้ เสียงมาทางนี้นะครับ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย มึงแน่จริงมึงออกมา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ อย่ามาแค่เสียงนะครับผมไม่ชอบ ถ้าแน่จริงเอามาประชันกันเลยดีกว่า ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย อย่ามาแค่เสียงนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย อะไรขยับวะ เฮ้ย เฮ้ยใครวะ เฮ้ย รอบๆเลยทุกคนตอนนี้ ทุกคนได้ยินปะ คล้ายๆเสียง อะไรวะ รอบๆเลย ทุกคน ทุกคนลองสังเกต ทุกคนลองลองฟังดีนะครับ คล้ายๆเสียงคนคุยกันเลยนะ ทุกคนได้ยินปะ ได้ยินไหมทุกคน ไม่รู้ว่าภาษาอะไรอะ นั่น ทุกคนได้ยินไหม นั่น ดังรอบๆผมเลยอะ นั่นทุกคนได้ยินเสียงปะ เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ ใครอยู่ตรงหลังมะพร้าวปะ ใครอยู่หลังต้นมะพร้าววะ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงเหมือนคนไอเลยทุกคน แล้วก็เหมือนลมมาด้วยนะครับแล้วก็เหมือนมีคนเนี่ย ทะเลาะกันเลยนะครับ ได้ยินไหมทุกคน นั่น เสียงคล้ายๆคนทะเลาะกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าภาษาอะไรนะ นั่น ดังทั่วๆบริเวณไร่นี้เลยนะครับ แต่ผมเนี่ยจับจุดไม่ได้ว่าดังมาจากด้านไหน มีเสียงเด็กร้องด้วย เอาแล้วไงทุกคน ผมว่า มันไม่น่าจะใช่แค่แสงแล้วล่ะ ผมว่าน่าจะมีคนตาย บริเวณ ไร่แห่งนี้ด้วยนะครับ นั่น ผมได้ยินเสียงคล้ายๆเด็กร้องไห้เลยอ่ะ เฮ้ย นั่นทุกคนได้ยินไหมดังรอบๆผมเลยอะ ลมก็มานะครับตอนนี้ เด็กเล็กร้องเหมือนเด็กแรกเกิดเลยอะ ลมมาแรงมากทุกคน ดูดิ เสียงคล้ายๆเสียงเด็กแรกเกิดเลยอะ ใครได้ยินบ้างครับ ทุกคนได้ยินปะ เดี๋ยวผมจะลองตามเสียง เดี๋ยวผมจะลองตามเสียงดูนะครับ เฮ้ย คนลงมาแรงมาก ทุกคนเหมือนเสียงเด็กแรกเกิดร้องใกล้ๆผมเลยนะครับตอนนี้เฮ้ย ลมมาแรงมาก เฮ้ย เสียงเหมือนเด็กแรกเกิดร้องไห้เลยอะ ดูดิ แล้วก็ลมมาแรงมาก ผมว่ามันไม่ได้มีแค่แสงสีแดงแน่ๆผมพูดวกวนไปวนมาแบบนี้ผมเสียวเหมือนกันนะทุกคนเสียวหลังมากๆด้วยตอนนี้ มาตัวคนเดียวนะครับ พี่ดูก็ไม่ว่างน้องหนักเฮ้ย เดี๋ยวทุกคน ผมว่าเริ่มเริ่มละเริ่มละ มันเริ่มตึงละ ถอยออกกันดีกว่า ลมแม่งเริ่มมาแรงแล้ว ไม่รู้นะครับมันเป็นเพราะอะไรดูดิ มะพงมะพร้าวดิ้นกันเต็มเลยอะลมพัดแรงมาก เสียงเหมือนคล้ายๆเสียงเด็กแรกเกิดร้องเลยอะ หลังจากนั้นลมก็มาแรงมากเลยนะครับ ดูลมดิ เดี๋ยวผมจะ นั่งซุ่มทุกคน ผมจะหาที่ซุ่มนะครับ ผมจะดูดูว่ามันจะมีแสงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะ นั่งซุ่มบริเวณทุกคนเดี๋ยวผมขอหาที่แบบ ใหญ่ๆก่อนนะครับ ขอแอบใต้ต้นไม้ก่อน ผมว่าน่าจะเป็นที่ที่ ปลอดภัยที่สุดแล้วก็เป็นที่ที่ ดีที่สุด เสียงรอบๆเลยอะ หมาหอนด้วยตอนนี้ เดี๋ยวทุกคน ผมจะ นั่งบริเวณต้นไม้ต้นนี้นะครับ ทุกคนครับ เมื่อกี้เนี่ยเกิดเหตุประหลาดมากตอนที่ผมกำลังจะตั้งกล้องนะทุกคน เหมือนผมเจอแสงเนี่ยลอยตรงบริเวณข้างหน้าผมเลยนะครับ ผมถ่ายกล้องไม่ทันเลยนะ ตอนที่ผมกำลังจะตั้งกล้องนะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองตั้งกล้องดูอีกทีนึงนะครับ ต้องขออภัยจริงๆเมื่อกี้ผมตั้งไม่ทันผมเจอต่อหน้าต่อตาเลยทุกคน มันเป็นแสงสีแดงลอยผ่านนะครับ และผมเนี่ยขนลุกมากผมต้องแอบใกล้ๆต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แอบถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะทุกคนรอบเนี้ย เหมือนว่าแสงเนี่ยลอยผ่านผมแบบไวมากทุกคนแล้วก็ลอยสูงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงทุกคนเดี๋ยวผมจะ ปิดไฟทั้งหมดแล้วก็ผมจะลอง ถ่ายดูนะครับไม่รู้ว่า จะเจอหรือไม่เจอนะทุกคน ทุกคนดูแล้วก็พิจารณาเอาเองนะทุกคน ว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเจอก็เจอพร้อมกันนะครับ เมื่อกี้ผมเจอจริงๆทุกคนผมนี่ขนลุกมากดูดิยังขนลุกไม่หายเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็เริ่มดึกแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะ ตั้งกล้องให้พี่ๆดูแล้วผมจะปิดไฟทั้งหมดเลยนะไปทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เหมือนผมได้ยินเสียงเด็กเล็กร้องไห้ด้วย แล้วก็ผมได้ยินเสียงหมาหอนด้วยนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงปะ เหมือนคล้ายๆหมาหอนเลยอะ เฮ้ยทุกคนผมเจอแสงแสง แสงทุกคน แสง แสงแสง แสงทุกคน แสง เฮ้ยแสง ทุกคนเห็นปะ เฮ้ย แสง เฮ้ย แสงอะไรวะ แสง เฮ้ยแสง เฮ้ย เฮ้ยแสง เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ยนู่นไงทุกคน มันลอยเฮ้ย ลอยข้างบนด้วยข้างล่างด้วย เฮ้ย แสง มันลอยข้างบนด้วยข้างล่างด้วยนะครับ ทุกคนเห็นปะ ไปไหนวะ หายไปไหนวะแสง เฮ้ยนู่นไงทุกคน มันลอยขึ้นข้างบนวะ แสงทุกคน หาย เฮ้ยนู่นไงนู่นไง เดี๋ยว ทุกคน นั่นนั่นนั่น หายแล้ววะ แสงหายนะครับแล้วก็ลมมาแรงมากตอนนี้ เฮ้ยแสงหายไปไหนวะ ทุกคนหาย เฮ้ย เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันลอยข้างหน้า บริเวณแถวนี้ทุกคน หายไปไหนวะ เฮ้ย ทุกคน เมื่อกี้มันลอยบริเวณนี้ ไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ทุกคน เมื่อกี้มันลอยบริเวณนี้ เฮ้ย เสียงเด็กร้อง เฮ้ย มะพร้าวหล่นนี่หว่าตกใจหมดเลย เสียงเด็กร้องด้วย เมื่อกี้แสงลอย บริเวณข้างบนนี้นะครับ เสียงเด็กร้อง เฮ้ย เสียงเด็ก ทุกคนได้ยินปะ เฮ้ย ไปแล้วเว้ย ทุกคน มันเริ่มอันตรายแล้วนะครับ มีเสียงเด็กร้องใกล้มาก อยู่คนเดียวด้วยนะครับ เฮ้ย ทางนี้ไหนวะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ เจอแสง อุ๊ย หล่นน้ำ อุ๊ย ไม่ไหวทุกคน เฮ้ย มันมีเสียงเด็กร้องเนี่ยใกล้ผมมากเลยนะครับ แล้วก็ชัดเจนมาก เฮ้ยแสง นั่นน่ะ เหมือนแสงมันลอยตามผมมาเลยอะ ทุกคนเห็นปะ นั่น เฮ้ย เหมือนเอ้ย เหมือนคล้ายๆแสงลอยตามผมมาเลยนะครับ ทุกคนยังไงผมเนี่ย ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันอันตรายละ เดี๋ยวผมต้องออกจากบริเวณนี้เลยนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยทุกคนยังไงก็ ฝากคลิปนี้ด้วยนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เดี๋ยวผมจะต้องพาพี่ดูมาแน่นอน เฮ้ย แสง แสง นั่นไง มันมีบ่อน้ำตรงนั้นด้วยผมว่ามันมาหากินปลาแน่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เฮ้ยแสง เฮ้ยแสง